Wiki Nani Story
Story สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wiki
Nani
Story วันนี้นะคะเราจะมาทำอันนี้กันค่ะ
Story
มันเป็นขนมญี่ปุ่นทำเองนะคะ มันจะต้องเป็นมันจะเหมือนกับดึงๆอะทุกคน อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ มันง่าย มันง่ายมากเลยนะคะ มีแค่น้ำเปล่านะคะ กับแค่กรรไกรเท่านั้นนะคะ กรรไกรมาตัดซองกับตัดไอ้นี่นะ ส่วนที่เหลือนี่คือเขาให้มาหมดเลยนะคะ เราจะทำอันใหญ่ก่อนนะคะ เราจะเติมน้ำนะคะ มันจะมีขีดให้ ตรงนี้นะ อันใหญ่ใช้กับสีผงสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำ
ช้อนน่ารักมากเลยทุกคน
อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาแกะผงสีเขียวใส่ลงไปในน้ำที่เราเทเอาไว้นะคะ
ทุกคนคะ อันนี้เป็นรสองุ่นนี่เห็นจากที่มันเป็นรูปองุ่น มันมีรูปอะไรอะผงปูผงปู
นี่คืออะไร
มายืนร่วมด้วย
มาเป็นผู้อะไร
ผู้อธิบาย
อ๋อ เป็นกำลังใจ อ๋อ เป็นผู้อธิบาย
ใช่ผู้อธิบายสำรอง
เฮ้ย นี่ทุกคนคืออยากจะบอกว่า สีฟ้าสวยมากเลยดูดิ
แล้วก็หอมมันกลิ่นองุ่น
สีฟ้า กลิ่นอะไร
อืม ไม่รู้แต่อันนี้หอมสุด
ไหนล่ะ มันไม่ได้ดมอะไรสักอันเลย
อันนี้หอมสุดเนาะ
อันนี้คือกลิ่นองุ่นแบบเยลลี่องุ่นญี่ปุ่นเลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องตักอันนี้มานิดนึง แบบนี้ นิดนึง ตักสีน้ำสีเขียวๆมานิดนึงนะคะ แล้วก็
เท
เทสีที่เราชอบลงไปไม่ต้องเยอะมากนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็คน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 ทำให้แบบมันกลมๆอ่ะทุกคน
แบบกลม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 
จะกลมไหม
มันไม่กลมหรอก
แล้วเราก็ลอง
<laughs> ขอลองทำหน่อยได้ปะ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงขอลองทำอันนึงก่อน อ่ะ รอบนี้สีฟ้ามันดีกว่า
ได้เลย มันต้องแบบกลิ้งกลิ้งหรือเปล่า แบบไม่ใช่กลมๆ มันต้องแบบเหมือนกระทะกระทะลอยฟ้า
สีฟ้ามีแนวโน้มอาจจะได้นะคะ อุ้ยแตกอ่ะ ไม่ได้อ่ะอ่ะไหนนาเราทำบ้างดิ
ขอลองมา หรือว่ามันน้ำมันต้องน้อยกว่านี้สักประมาณเท่านี้
อุ้ยเยอะไป
นี
เอาสีอะไร
่
เดี๋ยวสีให้
เอาสีม่วง
สองสีผสมกันไหม
ก็ได้
นิดนึงนะ เราจะทำแบบขั้น advance
Advance
โอเค อ่ะเทคนได้ โอ้ยแรงเกินหกหมดแล้ว เห็นเหมือนไอเนี่ยมันจะ perfect เฮ้ย
อยากกินอ่ะ
ทุกคนอันนี้ใช้ได้
อยากกิน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเทใส่มือให้ดูแล้วกันนะ เนี่ยที่บอก
แต่มันมีเลยมันนิดนึง
เอ้ยสีม่วงก็ใช้ได้ มันดึงมากอะ Amazing
ทุกคน
เอ้ยแตก
ต่อไปเดี๋ยวหนูจะทำนะคะ
อ่าฮะฮะฮะ
เอาสีฟ้า
ขอชิม
นี่
ก็อร่อยดีนะ
อีกอันนึง
ใส่มุม โอ้ย งั้นเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้ได้
เฮ้ย แปวได้ไหม
ได้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.